ทำไมต้องนำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี มาใช้ในสถานศึกษา ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพจะทำให้โรงเรียนเกิดการเรียนรู้ร่วมกัน พัฒนาปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดผลสำเร็จโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ฉะนั้นกระบวนการ พี แอล ซี จะนำพานักเรียนครูผู้บริหาร รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเป้าหมายหลักในการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ในสถานศึกษาคือเพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้โดยมีผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนคณะกรรมการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสปท OBEC AWARDS ครั้งที่สิบ ที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านายพิทักษ์สัน บัวภา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดคลองไทรฉัตรราชบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ขออนุญาตนำเสนอผลงานเพื่อประกอบการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสปท OBEC AWARDS ครั้งที่สิบ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี สภาพทั่วไป โรงเรียนชุมชนวัดคลองไทรฉัตรราชบำรุง เป็นสถานศึกษาระดับขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน เจ็ดร้อยสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ คน นวัตกรรมรูปแบบการสร้างนวัตกรที่ดีสู่นวัตกรรมที่มีคุณค่าโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นฐาน ข้าพเจ้าได้ออกแบบการสร้างนวัตกรรมชิ้นนี้โดยการสร้างครูเป็นนวัตกรหรือเป็นผู้ที่สร้างนวัตกรรมทางการศึกษาที่สามารถใช้ในการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนของคุณครูโดยใช้ฐานของกระบวนการ พี แอล ซี ในการสร้างและพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ได้แก่ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นต้นแบบในการสร้างและพัฒนานวัตกรรมตามกลุ่ม พี แอล ซี ของโรงเรียน ซึ่งเป็นการร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างครูและบุคลากรโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ที่เน้นไปที่การยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือ โอ เน็ต ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ กลุ่มสาระข้าพเจ้าได้ออกแบบดำเนินการต่อเนื่องหนึ่งปีการศึกษาเพื่อดูพัฒนาการและความเป็นไปได้ รูปแบบที่สร้างขึ้นในครั้งนี้ได้มีการนำกระบวนการ พี แอล ซี มาผสานควบคู่ไปกับการทำวิจัย ซึ่งเป็นการวิจัยเพื่อการพัฒนาด้วยระเบียบวิธีวิจัยเชิงปฏิบัติ Action Research โดยใช้วงจร พี เอ โอ อาร์ ดำเนินการวิจัย ในแต่ละวงจร พี เอ โอ อาร์ ได้นำกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้เป็นตัวขับเคลื่อน ในส่วนของขั้นการวางแผน Plan การลงมือปฏิบัติ Action การสังเกต Observe และการสะท้อนความคิด Reflect วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบของการสร้างนวัตกรที่ดี สู่นวัตกรรมที่มีคุณค่า โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นฐาน สอง เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อรูปแบบการสร้างนวัตกรที่ดี สู่นวัตกรรมที่มีคุณค่า โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นฐาน วิธีการดำเนินการสร้างและพัฒนานวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและพัฒนานวัตกรรม รูปแบบการสร้างนวัตกรที่ดี ที่มีคุณค่าสู่งานวิจัยที่มีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นฐานดังภาพประกอบดังนี้ จากนั้นข้าพเจ้าได้นำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มเป้าหมายได้แก่ ครูและบุคลากรในโรงเรียนชุมชนวัดคลองไทรฉัตรราชบำรุงจำนวน สี่สิบ คน โดยแบ่งกลุ่มเป็นจำนวน สี่ กลุ่ม ได้แก่ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ซึ่งรูปแบบการสร้างนวัตกรที่ดีสู่นวัตกรรมที่มีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นฐาน มีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง ให้ความรู้พื้นฐาน สร้างและพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในรูปแบบการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สอง วางแผนวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุ และแนวทางการแก้ปัญหาตามกระบวนการ พี แอล ซี เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ แล้วสรุปองค์ความรู้ตามมติของกลุ่ม พี แอล ซี สาม นำนวัตกรรมที่ร่วมกันออกแบบไปทดลองใช้เพื่อหาประสิทธิภาพของนวัตกรรมที่แต่ละกลุ่มสร้างไว้ แล้ววิเคราะห์ข้อมูลค่าทางสถิติ ถ้านวัตกรรมที่สร้างมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดให้นำไปเผยแพร่ได้ แต่ถ้ายังไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดให้นำไปปรับปรุงใหม่ แล้วนำมาทดลองใช้ใหม่อีกครั้งก่อนเผยแพร่นวัตกรรมสู่สาธารณชนต่อไป ประโยชน์ของนวัตกรรมในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพ คณะครูและบุคลากรโรงเรียนชุมชนวัดคลองไทรฉัตรราชบำรุง สี่สิบ คน ได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ประโยชน์ทางตรงได้แก่ ครูและบุคลากรโรงเรียนชุมชนวัดคลองไทรมีความรู้ความสามารถในการสร้าง และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เป็นอย่างดี เป็นที่ยอมรับในวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างให้แก่โรงเรียนอื่น และผู้ที่สนใจได้ทำให้สามารถสร้างและผลิตนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนได้อย่างหลากหลาย เกิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่ม พี แอล ซี และเครือข่ายวิชาชีพอื่นที่สนใจ ให้นักเรียนมีความตั้งใจในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ใส่ใจการเรียนและรักการเรียน มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังทำให้ครูผู้สอนมีความมั่นใจในการสอนมากยิ่งขึ้น รักและศรัทธาในตนเองและวิชาชีพ ที่สำคัญเป็นการสร้างเครือข่ายเชิงวิชาชีพให้แผ่ขยายต่อไปในวงกว้าง วิธีการจัดการเรียนการสอนได้รับการพัฒนามากขึ้น ส่งผลดีต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะคุณครู และบุคลากรโรงเรียนชนวัดคลองไทรฉัตรราชบำรุง ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนวัตกรรม รูปแบบการสร้างนวัตกรที่ดี สู่นวัตกรรมที่มีคุณค่า โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เป็นฐาน ขอขอบคุณครับ